พุทธศักราช สองสี่หนึ่งสาม เสมียนตราด้วงได้ปรึกษากับสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี วัดระฆังพระเกจิอาจารย์ในยุคสมัยนั้น ที่ตนมีความสนิทคุ้นเคยว่าอยากจะสร้างพระไว้ให้คนรุ่นหลัง เพราะการสร้างพระเป็นมหากุศลยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเริ่มชราภาพท่านชอบวัดบางขุนพรหมมาก มักจะเดินทางไปไปมามาระหว่างวัดระฆังกับวัดบางขุนพรหมเป็นประจำ การสร้างพระครั้งนี้สมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านเห็นชอบและยังแนะนำว่า ถ้าจะสร้างพระให้สร้างเป็นพระเนื้อผงเหมือนที่ท่านเคยสร้างพระวัดระฆังที่มีชื่อเสียง ซึ่งพระวัดระฆังมีชื่อเสียงเป็นที่เช่าบูชากันตั้งแต่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตยังไม่สิ้น โดยท่านจะให้ยืมบล็อกที่สร้างพระวัดระฆัง ซึ่งเป็นบล็อกที่นิยมมีอยู่สี่บล็อกได้แก่ บล็อกพิมพ์ใหญ่ บล็อกพิมพ์ทรงเจดีย์ บล็อกพิมพ์เกศบัวตูม และบล็อกฐานแซม การสร้างครั้งนั้นมีความคิดว่าจะสร้างให้ได้มากที่สุด สร้างให้ครบพระธรรมขันธ์คือ แปดหมื่นสี่พัน องค์ เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะนำไปบรรจุในองค์พระเจดีย์ใหญ่เพื่อที่ต่อไปภายหน้า หากประเทศชาติวิบัติจนประชาชนเดือดร้อนก็สามารถนำพระที่สร้างขึ้นออกมาใช้ได้ สมเด็จพระพุทธาจารย์โต มอบมวลสารผงวิเศษหลายชนิดที่ท่านปลุกเสกจากการร่ำเรียนตั้งแต่เป็นสามเณร ทั้งแนะนำให้ใช้เนื้อผงปูนเปลือกหอยหรือปูนหินผสมผสานสร้างพระขึ้นมา หากการสร้างพระให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์บล็อกแค่สี่บล็อกคงไม่พอ เสมียนตราด้วงจึงให้ช่างสิบหมู่ที่เคยแก่บล็อกให้สมเด็จพระพุทธาจารย์โตทำบล็อกเพิ่มขึ้น โดยให้เลียนแบบพิมพ์เก่าของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมที่สร้างในคราวนั้นจึงมีทั้งหมด สิบสอง พิมพ์ ประกอบด้วยพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์เส้นด้าย พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ฐานแซมพิมพ์ฐานคู่ พิมพ์สังฆาติหูช้าง พิมพ์สังฆาติไม่มีหู พิมพ์อกครุฑ พิมพ์อกโผล่ พิมพ์ปรกโพและพิมพ์ไสยาสน์ เมื่อสร้างเสร็จก็จะบรรจุลงพระเจดีย์ แต่ในการสร้างพระครั้งนั้นต่างจากการสร้างสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต ที่สร้างจำนวนน้อยท่านสร้างพระด้วยความประณีตพิถีพิถันพระที่ออกมาทุกองค์แทบจะเหมือนกันหมด โดยท่านสร้างด้วยตนเองแต่ละวันจึงสร้างเพียงไม่กี่องค์เมื่อท่านสร้างเสร็จตากแห้งแล้วแจกเลยไม่มีความเสียหายจากการลงกรุ ขณะที่พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมสร้างปริมาณมาก มีผู้ร่วมจำนวนมากการกดพิมพ์ต่างๆตามน้ำหนักมือที่ต่างกัน และความเอาใจใส่ที่ต่างกันจึงผิดเพี้ยนไปบ้าง พอสร้างเสร็จก็ไปใส่ไว้ในกรุถูกความร้อนความชื้นแร่ธาตุในดิน พระที่ตอนสร้างถอดพิมพ์มาสวยอาจจะบิดเบี้ยว ที่สำคัญอีกประการสมเด็จบางขุนพรหมแก่ปูนคือใช้ปูนเป็นตัวนำหลัก แต่สมเด็จวัดระฆังมีทั้งมวลสารปูนผงวิเศษ ดังนั้นรูปทรงพระของสมเด็จวัดบางขุนพรหมจึงสวยสู้พระสมเด็จวัดระฆังไม่ได้ทั้งที่เป็นแม่พิมพ์บล็อกเดียวกัน